แนะนำชุดเครื่องชั่งดิจิตอลร่วมกับระบบ POS ที่ธุรกิจร้านค้าร้านขายของสดต้องมี สวัสดีครับ ผมไปจาก POSPOS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำชุดเครื่องชั่ง สาม ชุดนะครับ ที่สามารถใช้งานร่วมกับเครื่อง POS ได้ ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ มีชุดอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย มากันที่เครื่องแรกนะครับ เครื่องชั่ง POS จอสัมผัส Tiger ที พี อาร์ เอส ศูนย์หนึ่ง รวมเครื่อง POS และเครื่องชั่งในตัวเดียวกันทำให้ร้านค้ามีการซื้อขายที่สะดวกมากยิ่งขึ้น ช่วยคิดคำนวณน้ำหนักสินค้า และคำนวณราคาได้อย่างง่ายดาย แถมยังมีหน้าจอที่ สอง ฝั่งลูกค้า ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมองเห็นความเคลื่อนไหวในการขาย และการคำนวณน้ำหนักสินค้าอย่างละเอียด ช่วยเพิ่มความโปร่งใสให้กับธุรกิจอีกด้วย ซึ่งคุณสมบัติของรุ่นนี้คือรองรับการชั่งน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัม แล้วก็มีค่าความละเอียดอยู่ที่ สิบ กรัม ตัวเครื่องเป็น ซี พี ยู Intel Celeron เจ หกสี่หนึ่งสอง at สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ มีความจุของเครื่องอยู่ที่ แรม แปด กิกะไบต์ Storage เป็น เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และเครื่องนี้ยังสามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินในตัวได้อีกด้วย เหมาะสำหรับร้านค้าที่ขายของสดทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายผลไม้ ร้านขายเนื้อสด มินิมาร์ท หรือร้านขายของสดในตลาดก็สามารถใช้งานได้หมดเลย สำหรับชุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุด POS สำหรับร้านขายของสดระบบ Android นะครับ ซึ่งในชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่อง POS จอสัมผัส ไอ เอ็ม ไอ เอ็น ดี สี่ ห้าศูนย์สาม นะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงินในตัว แล้วก็จะมีเครื่องชั่งดิจิตอลแบบตั้งโต๊ะ แคท อี ดี เอช นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดพร้อมกับลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัติ ช่วยให้ร้านค้าสามารถขายสินค้าได้อย่างครบครัน โดยในชุดนี้นะครับก็จะใช้เครื่อง POS เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อกับเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลให้สามารถคำนวณน้ำหนักสินค้ากับราคาได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เริ่มกันที่เครื่อง POS นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง POS ระบบ Android จอสัมผัสนะครับ ขนาดจอเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ มาพร้อมเครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงินนะครับ แบบความร้อนในตัว มาที่เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลแบบตั้งโต๊ะนะครับ ยี่ห้อ แคท รุ่น อี ดี เอช ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัม ค่าความละเอียด หนึ่ง กรัม จอแสดงผลเนี่ยเป็น แอล ซี ดี สีดำ แบ็คไลท์ สีน้ำเงิน นอกจากนี้นะครับยังมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดยี่ห้อ Newland นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบมีสาย ยู เอส บี นะครับ สามารถสแกนบาร์โค้ดแท่งแบบ วัน ดี ได้ แล้วก็ลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัติ สี่ ช่องแบงค์ แปด ช่องเหรียญ ชุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นชุด POS ร้านขายของสดระบบ Windows ชุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเครื่อง POS ระบบ Windows นะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลคำนวณราคาที่สามารถพิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดได้ มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงินอัตโนมัติ มีเครื่องสแกนบาร์โค้ด แล้วก็ลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัติ ช่วยให้ร้านขายของสดนะครับ สามารถคำนวณราคาสินค้า พิมพ์ราคาสินค้า และทำการขายได้ทันที ซึ่งชุดนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ เริ่มกันที่เครื่อง POS นะครับ เป็นระบบ Windows สิบ license แท้นะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สิบห้า นิ้ว แรม แปด กิกะไบต์ ส่วนเครื่องชั่งนะครับ ก็จะมีให้เลือก สอง แบบนะครับ ก็แบบแรกนะครับ จะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า กิโลกรัม ค่าความละเอียด ห้า กรัม กับแบบที่สองนะครับ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัม ค่าความละเอียดอยู่ที่ สิบ กรัม ที่สามารถคำนวณราคาพร้อมพิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดน้ำหนักและราคาได้ นอกจากนี้ยังมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดแบบมีสาย ยู เอส บี นะครับ มาพร้อมขาตั้งนะครับ สามารถสแกนบาร์โค้ดแท่งแบบ วัน ดี ได้นะครับ แล้วก็ยังมีลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัติแบบ สี่ ช่องแบงค์ แปด ช่องเหรียญนะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ พิมพ์ด้วยระบบความร้อนไม่ต้องใช้หมึกพิมพ์ และที่สำคัญนะครับ ทั้ง สาม ชุดนี้นะครับ รองรับการเชื่อมต่อกับระบบจัดการร้านค้า POSPOS นะครับ ทำให้สามารถคำนวณน้ำหนักราคาสินค้าได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ยังสามารถดูรายงานยอดขายสินค้าได้อย่างเรียลไทม์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยังสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าอีกด้วย หากร้านค้าร้านใดสนใจสั่งซื้อชุดเครื่อง POS ร่วมกับเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้ที่หน้าเว็บไซต์ pospos dot co หรือติดต่อทีมงาน POSPOS ได้ที่ช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ